Golden Angel สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาดูดวงให้กับชาวราศีกันย์ประจำเดือนมกราคมในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีกันย์นั้นจะมีอะไรเกิดขึ้นกับคุณบ้างนะ ไพ่ยิปซีไม่เคยตอบเอาใจใครไม่เคยโกหกใครไพ่ยิปซีมีความลึกลับในตัวของเขาเองนี่เป็นการดูดวงแบบรวมๆนะคะไม่ใช่การดูดวงส่วนตัวนะ ในส่วนแรกนี้อาจารย์ก็จะดูในส่วนของอดีตนะคะไล่เรียงไปปัจจุบันอนาคตแล้วก็สรุปไพ่ในช่วงท้ายของคลิปให้กับชาวราศีกันย์นั่นเองไพ่ดีไพ่เสียอาจารย์ก็จะได้แนะนำตรงๆเลยตรงไปตรงมาเลยนะคะ มาดูที่ไพ่ใบแรกในอดีตของชาวราศีกันย์ค่ะ The Hierophant 7 เหรียญ 6 ไม้แล้วก็ The Star ต่อมาด้วย Eight of Swords นั่นเองนะคะไล่เรียงที่ไพ่ใบแรกเลย สำหรับไพ่ใบแรกนะคะก็คือไพ่ The Hierophant เป็นไพ่ประจำราศีพฤษภมีชาวราศีกันย์ที่เคยคบหรือกำลังคบนะคะกับชาวราศีพฤษภอยู่ก็ได้เช่นเดียวกันในกรณีนี้นั่นเองใน ความรักความสัมพันธ์นะคะในช่วงอดีตที่ผ่านมานั้นมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนั้นเป็นคนที่ มีเหตุผลในการใช้ชีวิตหรือแม้แต่ความรักนะคะก็ใช้เหตุผลในการที่จะรักใครสักคนหนึ่งมีการวางแผนในการใช้ชีวิตไม่ได้ใช้ชีวิตแบบระเหยลอยชายไปวันๆนั่นเองนะคะใช้ชีวิตอย่างมีเป้าหมายแล้วก็เป็นคนที่มีความรู้ความสามารถด้วยนะคะ พูดง่ายๆว่าเป็นคนที่มีการศึกษานะปริญญาโท นะคะปริญญาเอกแล้วก็ระดับด็อกเตอร์นี่ได้ง่ายๆเลยนะคะเริ่มตั้งแต่ ปริญญาตรีขึ้นไปอะไรประมาณนี้นะคะหรือบางคนมีการวางแผนในช่วงอดีตที่ผ่านมาว่าอยากจะเรียนต่อในปริญญาโทปริญญาเอกหรืออะไรประมาณนี้คุณก็ทำได้เช่นเดียวกันนะคะ ถือว่ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะคอยคุ้มครองชาวราศีกันย์ด้วยเช่นเดียวกันบางทีนะชาวราศีกันย์ในช่วงอดีตนะไปที่ไหน สถานที่ไหนศักดิ์สิทธิ์หรืออะไรเงี้ยก็ไปขอพรบนบานศาลกล่าวหรืออะไรประมาณนี้นะท่านก็ให้สำเร็จผลแล้วหรือ นะคะท่านก็ให้ผลแล้วแล้วก็อย่าลืมไปแก้บนด้วยก็แล้วกันสำหรับไพ่ใบนี้นะคะอย่าลืมแก้บนนะ ต่อมาก็จะเป็นไพ่7เหรียญนั่นเองสำหรับไพ่ใบนี้นะ ในความรักความสัมพันธ์ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนั้นเป็นคนที่พิจารณาหรือเป็นคนที่ระวังในการที่จะรักใครสักคนหนึ่งหรือจะรับใครสักคนหนึ่งเข้ามาในชีวิตนั่นเองนะคะทำให้เป็นคนที่ระมัดระวังในการคบหาดูใจกับใครนะคะไม่ได้คบกับคนเพื่อแบบแป๊บๆก็เลิกกันหรือแป๊บๆรีบเป็นแฟนกันเลยอะไรเงี้ยไม่ใช่นะคะจะเป็นความรักแบบจะต้องชัวร์จริงๆจะต้องมั่นใจจริงๆถึงจะมอบความรักของตัวเองนั้นให้กับอีกฝ่ายหนึ่งนั่นเองนะคะอาจจะเป็นตัวชาวราศีกันเองหรือคู่รักของชาวราศีกันเองก็ได้ที่รู้สึกแบบนี้นั่นเองนะคะ แล้วไพ่ใบนี้นั้นเรื่องการเงินของชาวราศีกันในช่วงอดีตที่ผ่านมานะถ้าไม่จำเป็นคุณจะไม่ใช้จ่ายเงินเลย หรือไม่ใช้จ่ายเงินฟุ่มเฟือยเลยว่าอย่างนั้นนะคะอยากจะเก็บเงินเอาไว้ให้มันงอกเงยขึ้นไปเรื่อยๆบางคนอาจจะซื้อในรูปแบบของที่ดินอสังหาริมทรัพย์นะคะให้มันมีผลกำไรงอกเงยอีก5ปี10ปีข้างหน้าหรือเป็นการลงทุนในหุ้นหรือเป็นการลงทุนในทองหรืออะไรประมาณนี้นะคะอะไรประมาณนี้คุณเป็นคนที่อยากเห็นเงินตัวเองแบบว่า มันงอกเงยขึ้นนะคะไม่ได้แบบใช้เงินปุ๊บปั๊บแล้วก็หมดไปเลยอะไรเงี้ยนะคะ ต่อมาก็จะเป็นไพ่6ไม้นั่นเองสำหรับไพ่ใบนี้ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งในความรักความสัมพันธ์มีเรื่องใน ชีวิตให้ได้ยินดีนะอาจจะเป็นจบการศึกษาใหม่ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งใหม่หรือเปล่านะคะ นะเห็นจากตัวไพ่แล้วมีเรื่องน่ายินดีเกิดขึ้นนะคะหน้าที่การงานนะอาจารย์รู้สึกว่า น่าจะมีเกียรติมีศักดิ์ศรีมีหน้ามีตาทางสังคมถึงแม้จะไม่ได้ร่ำรวยอะไรมากมายแต่ว่ามีเกียรติมีผู้คนนับหน้าถือตา นะคะนะอันนี้ก็คือ เป็นไพ่ที่ดีอีกใบหนึ่งอาจจะเป็นการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเลื่อนเงินเดือนใหม่นะคะได้เลื่อน การทำงานใหม่ๆที่มันมีเกียรติขึ้นนะคะหรืออาจจะเป็นการยกตัวอย่างก็ได้นะคะคือรับราชการอะไรประมาณนี้นะคะ นะนี่ก็ยกตัวอย่างเนาะ ต่อมาก็จะเป็นไพ่เดอะสตาร์ ไพ่ใบนี้เป็นไพ่ประจำราศีกุม มีชาวราศีกันนะคะที่เคยคบหรือกำลังคบกับชาวราศีกุมอยู่ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะในกรณีนี้นั่นเองนะ คือพูดง่ายๆนะว่าไพ่ใบนี้ก็คือ ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งในความรักความสัมพันธ์นั้นประสบความสำเร็จในชีวิตหรือเป็นคนที่ อยู่บนแสงสว่างหรือสปอตไลท์ส่องถึงตัวเขาหรือตัวคุณก็ได้ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนั่นเองมีการประสบความสำเร็จในชีวิตนะคะในเรื่องของการ อาจจะเป็นแฟนคุณหรือตัวคุณเองไปสอบหรือไปทำอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วประสบความสำเร็จเกิดขึ้นนะคะนี่คือตัวไพ่ของ The Star นะคะฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งประสบความสำเร็จในชีวิตนั่นเองแต่ในเรื่องความรักความสัมพันธ์อาจารย์รู้สึกว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนั้นค่อนข้างที่จะเป็นคนที่ใจเย็นนะคะค่อยๆเป็นค่อยๆไปดีกว่านะคะถ้าใช่ก็ใช่แล้วก็ค่อยๆคบกันไปนะไม่ได้รีบร้อนอะไรมากมายนี่ก็คือตัวของไพ่ The Star นั่นเองนะคะแล้วก็ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเวลารักใครก็อยากที่จะทุ่มเทอยากที่จะมอบความรักให้นั่นเอง นะก็เหมือนเป็นตัวแทนของชาวราศีกุมนะไพ่ใบนี้นั่นเองนะชาวราศีกุมเป็นคนที่กล้าได้กล้าเสียแล้วก็เป็นคนที่ใจเด็ดเดี่ยวอยู่พอสมควรนะคะในการที่จะตัดสินใจที่จะรักใครหรือว่าอะไรประมาณนี้แต่ติดเป็นคนที่ชิลๆนะคะถ้าใช่ก็คบกันไปเรื่อยๆก่อนก็แล้วกันไม่ได้เร่งรีบอะไรมากมายแล้วก็เป็นคนที่รักอิสระด้วยนั่นเองนะคะ ต่อมาเป็นไพ่ใบสุดท้ายในช่วงอดีตของชาวราศีกันย์ใบนี้นะคะบอกให้รู้ว่าการที่ชาวราศีกันนั้นมุ่งมั่นหรือทำอะไรสักอย่างหรือมีการยึดมั่นถือมั่นในสิ่งที่ตัวเองเชื่อแล้วไม่มีใครมาเปลี่ยนความคิดของชาวราศีกันได้เลย อาจารย์บอกเลยนะคะแม้ว่าคุณจะคบอยู่กับใครก็ตามในช่วงอดีตที่ผ่านมาถึงแม้ว่าคนภายนอกอาจจะมองว่าคุณสองคนเอ๊ะไม่เหมาะสมกันนะเขาจะมาเกาะคุณหรือเปล่าคุณจะไปเกาะเขานั่นนี่ ไม่ได้สนใจนะคะฉันรักแล้วฉันเลือกแล้วฉันก็จะคบกับคนคนนี้อันนี้คือเป็นการยกตัวอย่างไปในเรื่องของความรักในเรื่องของความ กระตือรือร้นหรือการทำอะไรสักอย่างหนึ่งคุณเป็นคนที่ชัดเจนในการกระทำของตัวเองบอกเลยในช่วงอดีตที่ผ่านมาชาวราศีกันจะเป็นคนที่แบบชัดเจนนะคะในเรื่องของการแสดงออกในเรื่องของความรักหรือว่าคู่รักของชาวราศีกัน แสดงออกได้ชัดเจนก็ได้นะคะตรงไปตรงมานั่นเองนะคะคือประมาณนั้นนี่ก็คือตัวไพ่นะคะ โอเคไพ่ในอดีตของชาวราศีกันส่วนมากก็จะคบหาดูใจกับชาวราศีพฤษภราศีธาตุดินราศีธาตุไฟราศีธาตุกุมนะคะแล้วก็ราศีธาตุลมด้วยนะคะ โอเค ต่อมา ก็จะเป็นไพ่ในปัจจุบัน ให้กับชาวราศีกันนะคะ ไพ่ปัจจุบันใบแรกนะ The Devil 9เหรียญ The Hermit 6เหรียญแล้วก็ต่อมาด้วย Page of Wands โอเค ใบแรกในช่วงปัจจุบันของชาวราศีกันย์ไพ่ The Devil เป็นไพ่ประจำราศีมังกรมีชาวราศีกันย์ที่เคยคบหรือกำลังคบกับชาวราศีมังกรอยู่ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ คือไพ่ใบนี้บอกตรงๆนะฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งในความรักความสัมพันธ์นั้นเป็นคนที่ เขาเรียกว่าอะไรมีความลุ่มหลงในความรักเวลารักก็รักแบบหัวปักหัวปั๊มทุ่มเทเต็มที่นะคะเป็นความลุ่มหลงมัวเมาหรือที่เขาเรียกว่าความรักทำให้คนตาบอดนั่นแหละนี่คือตัวไพ่นะแล้วก็รู้สึกว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งน่าจะเป็นคนที่แบบ อาจจะชอบในเรื่องของรูปรสกลิ่นเสียงนะคะการให้ความสำคัญในเรื่องของรูปร่างหน้าตาหรืออะไรสิ่งภายนอกจนเกินไปนะคะในเรื่องของนิสัยบางทีคุณอาจจะมองข้ามไป ก็ได้นะถือว่าเป็นข้อเสียอยู่นะคนเรานะคะจะอยู่ด้วยกันได้ต้อง แบบว่านิสัยใจคอหรืออะไรประมาณนี้ต้องเข้ากันได้แต่ว่าอันนี้คือมองจากภายนอกหมดเลยนะคะคุณหล่อคุณสวยฉันให้อภัยคุณได้ไม่เป็นไรเจ้าชู้หน่อยอะไรเงี้ยนะคะอันนี้คือประเด็นนะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งสำหรับไพ่ใบนี้อาจารย์บอกเลยสำหรับคนโสดชาวราศีกันในช่วงปัจจุบันนะคะมีโอกาสเป็นไปได้สูงว่า คุณจะไปหลงเสน่ห์นะคะกับคนที่แบบ พูดง่ายๆว่าเขาค่อนข้างเจ้าชู้นะคนคนนี้นะคะหรือเขาเคยเป็นคนที่เจ้าชู้มาก่อนชอบเที่ยวเที่ยวกลางคืนด้วยซ้ำไปเป็นคนที่ เขาเรียกว่าอะไร มีเสน่ห์อยู่ในตัวเองนะคะคนที่เจ้าชู้ส่วนมากลองสังเกตดูนะเขาจะมีเสน่ห์มากๆสาวๆหรือว่าหนุ่มๆจะติดงอมแงมเลยนะคะเขานี่ก็คือเสน่ห์ของ คนที่เจ้าชู้นั่นเองนะนี่ต้องดูให้ดีๆด้วยนะคะเป็นความรักที่แบบว่าเหมือนเป็นคู่กรรมกันนะคะถ้าได้เจอกับคนคนนี้แล้วรู้สึกว่า หวานอมขมกลืนแล้วมันรู้สึกว่าจะต้องระแวงระวังเขาบางทีสุขก็สุขยังไม่สุข ก็จะกลับมาทุกข์อีกแล้วอะไรประมาณนี้นะคะนะต่อมา เป็นไพ่เก้าเหรียญ ในปัจจุบันของชาวราศีกันนะจ๊ะรู้สึกว่าผู้หญิงชาวราศีกันนะคุณมีความสุขแฮปปี้ดีกับหน้าที่การงานของคุณหรือฐานะทางสังคมหรือ ในเรื่องของการเงินของคุณการงานหรืออะไรก็แล้วแต่คุณดูมีความสุขแฮปปี้กับตัวเองมากๆนะคะโดยเฉพาะคนโสดคุณจะรู้สึกแบบไม่ขาดหายอะไรไปเลยนะคะฉันมีก็ได้ไม่มีก็ได้นะแฟนอะไรเงี้ยขอแค่ฉันมีเงินมีงานมีหน้าที่การงาน มี ทรัพย์สินเงินทองที่ฉันต้องการหรือของที่ฉันอยากได้ของที่ฉันอยากจะช้อปปิ้ง CF เนี่ยแค่นี้ฉันก็มีความสุขแล้วนี่ก็เป็นประมาณว่าผู้หญิงชาวราศีกันจะเป็นประมาณนั้นไป แต่ในอีกกรณีหนึ่งของผู้หญิงชาวราศีกันที่มีแฟนหรือว่ามีสามีแล้วก็จะประมาณว่าฉันก็สบายๆนะอะไรประมาณนี้นะคะฉันให้อิสระคุณนะคะ หรืออะไรประมาณนี้จะเป็นผู้หญิงชิลๆแบบสบายๆไม่ได้ตามผู้ชายอะไรมากมายหรือว่าตามจิกเขาจนเกินไปนะคือคุณมีความสุขได้ด้วยตนเองนะนี่ก็ถือว่าเป็นเสน่ห์ที่ดีอีกอย่างหนึ่งของผู้หญิงชาวราศีกันย์ที่ทำให้ผู้ชายเกรงกลัวไม่กล้าที่จะนอกลู่นอกทาง จริงๆนะเป็นแบบนี้จริงๆนะคะ ต่อมา ไพ่ใบนี้ ผู้ชายชาวราศีกันย์นะคะก็คือคุณจะชอบหรือว่าตกหลุมรักผู้หญิงที่สามารถดูแลตัวเองได้นะเธออาจจะเก่งในหน้าที่การงานของเธอทำงานเก่งดูแลตัวเองได้ไม่ต้องง้อคุณตลอดเวลาไม่ต้องรอคุณตลอดเวลาหรือถ้าอะไรที่เธอจัดการเองได้เธอก็จัดการของเธอเองนี่ถือว่าเป็นเสน่ห์ต้นๆที่ทำให้ผู้ชายชาวราศีกันย์นั้นหลงรักนะคะในเสน่ห์แบบนี้ของผู้หญิงนั่นเองนะคะ ต่อมาก็จะเป็นไพ่ The Hermit ไพ่ใบนี้เป็นไพ่ประจำราศีกันย์นะมีชาวราศีกันย์ที่เคยคบหรือกำลังจะคบกับชาวราศีกันย์ด้วยกันเองก็ได้เช่นเดียวกันฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้อาจารย์บอกเลยว่าเป็นคนที่โลกส่วนตัวสูงมากหรือเป็นพวก introvert อะไรประมาณนี้นะคะแล้วก็รักสันโดษชอบความสงบสุขเวลาเข้าสังคมทีใดโอ้ มัน use a lot of energy หรือว่า ใช้พลังงานในตัวเองเนี่ยมากมากมากอะไรประมาณนี้นะทำให้บางทีเหนื่อยกับการเข้าสังคมจะต้องพูดจากับคนนั้นคนนี้อะไรประมาณนี้พวก introvert จะเป็นแบบนี้หรือว่าคนที่โลกส่วนตัวสูงจะเป็นประมาณนี้นั่นเองนะคะแล้ว สำหรับคนโสดชาวราศีกันย์อาจารย์บอกเลยในปัจจุบันนี้คุณค่อนข้างที่จะสร้างกำแพงที่จะปกป้องตัวเองค่อนข้างสูงนะโดยเฉพาะคนที่เคยผิดหวังในความรักมาแล้วกำแพงนี่สูงลิบเลยนะคะแล้วคุณสามารถมีความสุขได้ด้วยตัวเองไปกินข้าวฟังเพลงดูหนังไปช้อปปิ้งคนเดียวก็ไม่เห็นตายนี่นะฉันก็สามารถอยู่คนเดียวได้นะคะถ้าเกิดว่าใครคนนั้นเข้ามาหรือเข้ามาจีบคุณหรืออะไรก็แล้วแต่ แล้วเข้ามาไม่ได้ทำให้คุณมีความสุขไปกับการที่คุณอยู่คนเดียวคุณจะไม่เปิดรับเขาเหล่านั้นเข้ามาเลยนะคะนี่ก็คือเป็นแบบ ถือไพ่เหนือกว่าอะไรประมาณนี้นะคะฉันก็มีความสุขได้ด้วยตัวฉันเองอะไรประมาณนี้นะคะแล้วก็ไพ่ใบนี้เหมาะสำหรับเป็นไพ่คนโสดมากๆบางทีชาวราศีกันย์อาจารย์ก็ดูงงๆเหมือนกันนะบางทีคนที่มีคู่อยู่แล้วในช่วงนี้รู้สึกว่า อยากจะเป็นโสดซะอย่างนั้นนะคะคนที่เป็นโสดอ๋อฉันก็ happy กับการเป็นโสดของฉันอยู่แล้วนะมันจะอารมณ์ feeling ประมาณนี้เลย ต่อมาก็จะเป็นไพ่6เหรียญ คือ จริงๆแล้วคุณเป็นคนที่ขี้สงสารคนนะแล้วก็เห็นใจคนนะคะไม่ว่าจะกับเพื่อนกับญาติพี่น้องกับใครก็ตามที่มาขอความช่วยเหลือจากคุณแต่ในช่วงปัจจุบันนี้จะมีคนเข้ามาขอความช่วยเหลือจากคุณมากเป็นพิเศษโดยเฉพาะในเรื่องของการหยิบยืมเงิน นะคะโดยเฉพาะ กับเพื่อนกับคนที่คุณรู้จักหรืออะไรประมาณนี้จะค่อนข้างเยอะหน่อยนะคะแล้วก็บางทีนะคุณก็ สงสารเขาก็ให้เขาหยิบยืมไปนะคะแต่คุณรู้ไหมมีโอกาสที่จะได้คืนนั้น ยากมากนะอาจารย์ไม่ได้บอกว่าไม่ได้คืนนะแต่ได้คืนยากมากไม่รู้ว่าปีไหนละโวไหนก็ไม่รู้แหละนะคะนะนานแล้วก็ รู้สึกว่าบางทีนะคะอาจจะเสียเพื่อนเสียคนรู้จักไปเลยก็ได้นะคะด้วยการที่แบบไปทวงแล้วทวงอีกจนเราเนี่ยอายที่จะไปทวงมันแล้วอะไรประมาณนี้นะคะฟีลลิ่งประมาณนี้เลยนะคะทางที่ดีนะคะสงสารเขาได้หรือว่าอะไรเขาได้ช่วยเหลือได้ก็เท่าที่จะช่วยไปนะคะ แต่การที่คุณจะให้ใครหยิบยืมเงินคุณก็ต้องทำใจไว้นิดนึงว่า การที่จะได้คืนปุบปับหรือตามกำหนดนั้น คงไม่ได้ตามกำหนดนะคะคงจะถัดไปเรื่อยๆเรื่อยๆอะไรประมาณนี้นะคะ นะจะเดือดร้อนเพราะจะให้คนอื่นอะไรประมาณนี้ให้คนอื่นหยิบยืมเงินหรืออะไรประมาณนี้จะมีเรื่องเงินผลประโยชน์เข้ามาเกี่ยวข้องอันนี้ต้องระวังด้วยนะคะชาวราศีกันเนาะต่อมาเป็น Page of Wands คือไพ่ใบสุดท้ายในช่วงปัจจุบันของชาวราศีกันใบนี้บอกให้รู้ว่าการที่ชาวราศีกันบางคนนะที่มีการคบหาดูใจกับคนที่อายุน้อยกว่าคุณแต่เขาเป็นคนที่อายุน้อยที่มีความรับผิดชอบในหน้าที่การงานหรือการเรียนถ้าเขายังเรียนอยู่นะคะเขามีเป้าหมายในชีวิตชัดเจนเลยนะคะคนคนนี้และมีวุฒิภาวะมากกว่าเพื่อนวัยเดียวกันของเขาด้วยซ้ำไป นะคะเพราะว่าบางทีเขาอาจจะทำงานไปด้วยส่งเสียตัวเองเรียนไปด้วยเขาจึงมีการแบบได้เรียนรู้โลกกว้างมากกว่าเพื่อนวัยเดียวกันของเขานี่ก็คือข้อดีของเขาอีกอย่างหนึ่งนั่นเองนะคะถึงแม้เขาจะอายุน้อยกว่าคุณอะไรก็แล้วแต่แต่เขามีความรับผิดชอบไงนะคะและในกรณีของใครที่มีบุตรบริวารมีลูกช่วงนี้ลูกๆของคุณมีเป้าหมายชัดเจนว่าโตขึ้นเขาอยากจะเป็นอย่างนี้นะโตขึ้นเขาอยากทำงานอย่างนี้นะเขาอยากจะมีบ้านแบบนี้นะมีสังคมแบบนี้นะคือเขามี โฟกัสไว้เรียบร้อยแล้วมีจุดมุ่งหมายในชีวิตของเขาเรียบร้อยแล้วหน้าที่ของคุณที่เป็นพ่อเป็นแม่ก็คือส่งเสริมนะคะในสิ่งที่เขาอยากจะมีความฝันให้เขาไปถึงจุดที่เขาฝันไว้นั่นเองนะคะแค่นี้ลูกๆบุตรบริวารของชาวราศีกันก็จะเป็นเด็กที่สมบูรณ์แบบหรือว่าเป็นเด็กที่แบบ พ่อแม่ฉันคอยสนับสนุนนะอะไรประมาณนี้โอเคในปัจจุบันนะคะของชาวราศีกันส่วนมากก็จะ คบหาดูใจกับชาวราศีมังกรราศีธาตุดินราศีกันนะคะแล้วก็ราศีธาตุไฟด้วยนะ ต่อมาเป็นไพ่ในอนาคตอันใกล้ที่จะถึงนี้ให้กับชาวราศีกันในช่วงเดือนมกราคมนี้ค่ะ ไพ่ใบแรกนะ5ดาบ The Empress 3เหรียญ4ไม้และก็ต่อมาด้วย Page of Pentacles โอเคไล่เรียงที่ไพ่ใบแรกสำหรับไพ่5ดาบนะคะบอกเลยว่าในความรักในช่วงอนาคตที่จะถึงนี้สำหรับบางคู่นะฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งมักที่จะเอาชนะหรือมักที่จะอยากเอาชนะคู่ของตัวเองมีการประชดประชันกันเกิดขึ้นเวลาทะเลาะกันหรือไม่เข้าใจกันนะคะนี่ถือว่าเป็นความรักที่ค่อนข้างแบบ มันดูไม่มีความสุขมันค่อนข้าง toxic ในความสัมพันธ์นะคะบางคู่ก็อยู่ในสถานการณ์ความรักแบบนี้อาจารย์บอกเลยความรักแบบนี้ไม่มีความสุขอย่างแน่นอนเขาก็จะพยายามเอาชนะคุณหรือประชดประชันคุณตลอดเวลาหรือคุณชอบที่จะประชดประชันหรือเอาชนะเขาตลอดเวลาอย่างเงี้ยไม่มีความสุขนะคะความสุขที่แท้จริงของความรักคือการเข้าใจกันแล้วก็ปรับความเข้าใจกันแล้วก็ไม่ได้แข่งแย่งชิงดีกัน ก็เท่านั้นเองนะคะแล้วในช่วงนี้ชาวราศีกันนะคะจะทำอะไรก็ตามคุณมักที่จะมีคู่แข่ง ถึงแม้คุณจะไปจีบกับใครก็ตามคุณก็มีคู่แข่ง พูดง่ายๆนะจะทำธุรกิจคุณก็มีคู่แข่งหรืออะไรประมาณนี้นะคะ ต่อมาก็จะเป็นไพ่ The Empress ผู้หญิงชาวราศีกันไพ่ใบนี้อาจารย์บอกเลยว่าเป็นไพ่ที่เหมือนเป็นราศีคุณหญิงคุณนายนะคะนั่งอยู่นิ่งๆสวยๆทำเล็บทำผมนะคะแล้วก็รักสวยรักงามเป็นพิเศษเลยในช่วงนี้นะคะโดยเฉพาะคนที่แต่งงานมีครอบครัวแล้วมีโอกาสที่จะตั้งครรภ์หรือได้ลูกนะคะสืบสกุลนะคะที่มีสัญลักษณ์ตรงนี้ด้วยนั่นเองนะคะนั่นหมายความว่ามีโอกาสที่จะตั้งครรภ์นะคะสำหรับชาวราศีกันหลายๆคนรอเมื่อไหร่จะมีลูกตั้งครรภ์สักทีอะไรเงี้ยก็มีโอกาสนะคะมีความสุขสมบูรณ์ดีในตัวไพ่นี้นั่นเองนะคะแต่สำหรับคู่ที่แต่งงานกันเป็นครอบครัวกันมีลูกด้วยกันแล้วนะคะ มักจะมีเรื่องแบบว่า ภรรยาน้อยเกิดขึ้นนะคะนั่นหมายความว่าคุณอาจจะจับได้ว่าสามีแอบไปมีบ้านเล็กบ้านน้อยหรือภรรยาน้อยแล้วคุณนั้นตกอยู่ในสถานะ ของภรรยาหลวงเพราะว่าไพ่ใบนี้เป็นตัวแทนของภรรยาหลวงนั่นเองนะคะนะอันนี้จะมีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นหรือคุณจะ จับได้หรือรู้ในช่วงนี้นะคะนะโอเคต่อมาคือผู้ชายชาวราศีกันไพ่ใบนี้นะคะบอกให้รู้เลยว่าเป็นไพ่นาลีอุปถัมภ์นาลีอุปถัมภ์อาจจะมาในรูปแบบของแฟนอาจจะมาในรูปแบบของแม่อาจจะมาในรูปแบบของ ผู้อุปถัมภ์ที่เป็นเพศหญิงอะไรประมาณนี้นะคะที่คอยเป็น backup ที่คอยสนับสนุนผู้ชายชาวราศีกันอยู่นั่นเองนะคะ นี่ก็เป็นไพ่ประมาณนี้ต่อมาก็จะเป็นไพ่3เหรียญ อาจารย์บอกเลยว่าส่วนมากนะคุณเป็นคนที่ค้าขายดีแล้วก็เป็นคนที่ชอบการค้าขายชอบการทำธุรกิจมากๆหรือสนใจที่อยากจะทำธุรกิจนะคะในช่วงเดือนมกราคมนี้นั่นเองนะคะนี่ก็คือตัวของชาวราศีกันที่อยากจะทำธุรกิจ อาจารย์รู้สึกว่าถ้าคุณจะทำธุรกิจก็ถือว่ามีโอกาสนะคะเพราะว่าได้ไพ่เด็กถือเหรียญเข้ามาด้วยแล้วก็ไพ่สี่ไม้เข้ามาด้วยนั่นหมายความว่าบางคนอาจจะมีการเตรียมการที่จะขยับขยายหรือการทำธุรกิจอะไรเกิดขึ้นก็ดีถือว่าดีนะคะในช่วงนี้เพราะว่าไม่มีไพ่10ดาบถ้าไพ่10ดาบขึ้นนั้นหมายความว่าไม่ควรลงทุนหรือไม่ควรอะไรเลย ในเรื่องของความรักสำหรับไพ่3เหรียญอาจารย์รู้สึกว่าบางทีคุณก็ทำงานแล้วก็โฟกัสในเรื่องของงานมากจนเกินไปบางทีไม่ได้มีเวลาคิดในเรื่องของความรักนะคะความรักส่วนใหญ่อาจจะเกิดกับเพื่อนร่วมงานเพื่อนร่วมสถาบันเพื่อนร่วมบริษัทเดียวกันหรือเพื่อนร่วมก๊วนเพื่อนร่วมแก๊งหรือเพื่อนสนิทอะไรประมาณนี้เกิดจากความใกล้ชิดสนิทสนมกันพัฒนากลายไปเป็นความรักก็ได้เช่นเดียวกัน ต่อมา เป็นไพ่สี่ไม้ สำหรับไพ่ใบนี้นะคะก็มีความ น่ายินดีเกิดขึ้นนะคะบางคนอาจจะมีการ เปิดกิจการใหม่นะคะหรือขยับขยายกิจการใหม่ให้มันดีให้มัน ใหญ่ขึ้นกว่าเดิมนะคะสี่ไม้เปรียบเสมือนเป็นสถานที่เป็นที่อยู่อาศัยหรืออะไรประมาณนี้นะคะบางคนมีการวางแผนที่จะปลูกบ้านสักหลังหนึ่งนะเพราะว่ารู้สึกว่าบ้านหรือที่อยู่อาศัย หรือธุรกิจอะไรเงี้ยมันเหมือนเปรียบเสมือนเป็นสัญลักษณ์ของความมั่นคงอย่างหนึ่งนะคะให้กับชาวราศีกันให้รู้สึกว่าตัวเองนั้นมีความภาคภูมิใจว่าวันนี้ฉันทำได้นะฉันทำความฝันของฉันเป็นจริงนะฉันจะปลูกบ้านให้พ่อกับแม่นะฉันจะปลูกบ้านแล้วก็ฉันจะทำตามความฝันของฉันอารมณ์ฟีลลิ่งประมาณนี้นะชาวราศีกันจะรู้สึกแบบนี้ขึ้นมานะคะมีความภาคภูมิใจหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะเกี่ยวกับที่อยู่อาศัยนั่นเองนะคะบางคนอาจจะ สร้างมาได้สักพักแล้วแหละกำลังจะขึ้นบ้านใหม่แล้วล่ะค่ะอาจารย์อะไรก็ว่ากันไปนะคะต่อมาก็เป็นไพ่ Page of Pentacles จะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้นั้นเข้ามาขอโอกาสจากอีกฝ่ายหนึ่งอาจจะเป็นตัวชาวราศีกันหรือคู่กรณีของชาวราศีกันก็ได้นะคะที่อยากจะไปขอโอกาสจากอีกฝ่ายหนึ่งขอโอกาสกลับไปแก้ตัวขอโอกาสกลับไปรักกันเหมือนเดิมได้ไหมนั่นนี่นะคะนะรู้สึกว่าความรักของคุณนั้นเป็นความรักที่จริงใจและเป็นความรักที่ฉันหาไม่ได้จากใครอีกแล้วอะไรประมาณนี้นะคะอารมณ์ฟีลลิ่งจะเป็นประมาณนั้นแล้วก็ถ้าชาวราศีกันคนใดมีบุตรบริวารช่วงนี้บุตรบริวารของคุณนั้นจะเป็นคนที่ เห็นคุณค่าของเงินมากๆการที่จะใช้เงินสุรุ่ยสุร่ายอะไรเงี้ยไม่มีนะคะเขาจะเห็นคุณค่าของเงินนะคะแล้วก็บางทีเขาอาจจะอยากมีงานหรืออยากจะหาเงินตั้งแต่อายุยังน้อยๆก็ได้นั่นเองนะคะเหมือนเป็นเทพบุตรเทพธิดาเลยมีลูกดีนะคะ โอเค นี่ก็เป็นไพ่ของชาวราศีกันในช่วงเดือนมกราคมนะคะ ส่วนมากก็จะคบหาดูใจกับชาวธาตุลม ธาตุดิน ธาตุไฟนั่นเองเนาะ ต่อมาจะขอสรุปไพ่ให้กับชาวราศีกันค่ะ ไพ่สรุปใบแรกนะ Page of Swords สี่ถ้วยแล้วก็ต่อมาด้วย The Tower สำหรับไพ่ Page of Swords อาจารย์บอกเลยนะคะว่าในความรักความสัมพันธ์ถ้าชาวราศีกันคนใดที่คบหาดูใจกับคนที่อายุน้อยกว่าคุณ แฟนหรือคนรักของคุณนั้นเขาค่อนข้างเป็นคนที่มีความเชื่อมั่นในตัวเองค่อนข้างสูงนะคะสิ่งไหนที่เขาคิดว่าเขาอยากจะทำเขาก็จะทำเต็มที่เลยนะคะคุณจะไปขัดจะไปเบรกเขาอะไรเงี้ย เขาก็จะไม่ค่อยเชื่อฟังอะไรคุณสักเท่าไหร่นักเพราะว่าเขามีความยึดมั่นถือมั่นแล้วก็เชื่อในสิ่งที่เขาอยากจะทำนั่นเอง นะคะนี่ก็คือตัวไพ่ใบนี้สำหรับคนที่คบกับคนที่อายุน้อยกว่านั่นเองนะคะ โอเคต่อมา ก็จะเป็นไพ่สี่ถ้วย ใบนี้อาจารย์บอกเลยว่าสำหรับคนโสดชาวราศีกันหลายคนเลยคุณเป็นคนที่ ปิดใจอะนะคะใช้คำว่าปิดใจหรือเป็นคนที่เบื่อความรัก แล้วก็เซ็งๆเป็นความรักมันก็จบลงแบบเดิมมันก็เศร้าแบบเดิมเดี๋ยวมันก็เสียใจแบบเดิมค่ะอาจารย์อะไรประมาณนี้อารมณ์ฟีลลิ่งของชาวราศีกันจะเป็นประมาณนี้แล้วถ้าเกิดว่าคนคนนั้นเข้ามาในชีวิตของคุณหรือเข้ามาจีบหรืออะไรเงี้ยไม่ได้ตรงตามสเปคไม่ได้ตรงตามที่คุณอยากจะให้เขาเป็นหรือเขาควรจะเป็นเนี่ยคุณก็จะไม่เปิดรับ ใครเข้ามาสุรุ่ยสุร่ายหรือว่า ง่ายๆนะ ไม่ใช่ว่าไม่มีใครเอาชาวราศีกันแต่ชาวราศีกันเป็นคนเลือกเยอะ นะคะเหมือนชาวราศีกันไม่เอาใครมากกว่านะอารมณ์ฟีลลิ่งจะเป็นประมาณนี้ของคนโสดนะ และคนที่มีคู่อยู่แล้วชาวราศีกันอาจารย์รู้สึกว่าคุณกับคู่ของคุณนะถ้ายิ่งคบกันมานาน รู้สึกเบื่อจังเลยเซ็งๆนะคะรู้จักรู้ไส้รู้พุงกันหมดแล้วอ่ะมันไม่มีอะไรน่าตื่นเต้นแล้วอะไรประมาณนี้อาจารย์แนะนำว่าควรจะหากิจกรรมหรือทำอะไรร่วมกันนะคะเพื่อที่จะกระชับความสัมพันธ์มากยิ่งขึ้นนะคะจะได้ไม่ต้องรู้สึกเบื่อเบื่อเซ็งๆนะคะนะอันนี้ต้องระวังไว้ด้วยนะคะในความสัมพันธ์แบบนี้แล้วก็อย่าเปรียบเทียบคู่ของตัวเองกับคู่ของคนอื่นหรืออะไรประมาณนี้ทำไมแฟนเราไม่เป็นเหมือนอย่าง แฟนเพื่อนทำไมแฟนเราไม่เก่งทำอาหารก็ไม่เก่งหรืออะไรแบบไม่ต้องไปเปรียบเทียบไม่ต้องไปหาในสิ่งที่เขาไม่มีเราจงแบบว่าภูมิใจในสิ่งที่เขามีในตัวเขาอะไรประมาณนี้จะทำให้คุณมีความสุขมากกว่านะคะ ต่อมาไพ่สรุปใบสุดท้ายคือ The Tower นะคะ คือความไว้ใจความรักของคนคนหนึ่งให้ได้แค่หนึ่งครั้งเท่านั้น แต่มีโอกาสที่จะพังทลายลงได้สูงมากๆนะคะ ระวังการแตกหักการทะเลาะเบาะแว้งกันรุนแรงแบบไม่มองหน้ากัน อันนี้ต้องระวังเลย โดยเฉพาะคนที่มีความลับ ต่อคนรักของตัวเอง ความลับนั้นอาจจะแตกได้ นะคะ หรือถ้าใครกำลังจะมีความลับนะคะ อย่ามีความลับเด็ดขาด เพราะมีโอกาสที่ความลับนั้นจะแตกแล้วทำให้คนรักนั้นรู้ พอรู้สึกปุ๊บเหมือนความเชื่อใจความไว้ใจมันพังหมดเลยอะนะคะมันความรักก็มันพังเหมือน The Tower นี้เลยนะอันนี้ต้องระวังเป็นพิเศษบางคนแตกหักนะคะแบบไม่เอาอะไรแล้วเดิน หันหลังแล้วก็แตกหักกันแบบไม่มองหน้ากันเลย อันนี้ค่อนข้างรุนแรงอยู่เหมือนกันสำหรับไพ่ The Tower อาจารย์บอกเลยนะ ความรักกับความเชื่อใจให้กันได้แค่ครั้งเดียวเท่านั้น เหมือนแก้วที่แตกนะคะ พยายามต่อแค่ไหนมันก็ยังมีรอยร้าวอยู่นะคะ ประมาณนั้นเลย แล้วก็ระมัดระวังในเรื่องของสุขภาพด้วยนะ การเดินทางนะคะ อย่าประมาทในการเดินทาง อย่าประมาทในการใช้รถ โดยเฉพาะตอนกลางคืนนะคะ อย่าประมาทเลยนะคะ อาจจะมีโอกาสเกิดอุบัติเหตุได้นะ เป็นไพ่เตือนก็แล้วกัน โอเค ไพ่ใบไหนที่เป็นพลังงานบวกก็ขอให้คุณเก็บไว้เป็นกำลังใจ ไพ่ใบไหนที่เป็นพลังงานลบก็ขอให้คุณเก็บไว้เป็นคำเตือน ก่อนจากการฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับ Golden Angel เราจะได้มีกำลังใจต่อไปนะคะ วันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ